ตอนที่ 37 เมื่อรองประธานมีท่าทีอ่อนลง หลิงหยุนจึงรีบส่งยิ้มให้สำหรับเขาแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างที่สามารถพูดคุยกันได้ แววตาของหลิงหยุนเป็นประกายแวววาวก่อนจะพูดออกไปว่า เอาอย่างนี้ไหมล่ะ พวกเราจะยอมเสียเปรียบเล็กน้อย คุณแค่จ่ายค่าอาหารวันนี้ให้กับพวกเราก็พอ และก็จ่ายค่าทำขวัญให้พวกเราสัก1 หรือ 2,000 หยวน เป็นค่าบอบช้ำทางจิตใจของผู้หญิงสาวทั้ง3คน ดูสิว่าเธอตกใจและทุกข์ใจแค่ไหน เมื่อได้ยินข้อร้องเรียนของหลิงหยุน ถังเมิ่งถึงกับใจสั่น เกาเฉินเฉินและชางหลิงต่างก็แกล้งมองขึ้นไปบนฟ้า แซงทำกับเราว่าพวกเธอไม่ได้มากับหลิงหยุน ถ้าตกลงผมก็จะปล่อยเรื่องนี้ผ่านไป แต่ถ้าไม่ ผมก็จะจัดการคุณให้น่วม หลิงหยุนพูดอย่างโอหังพร้อมกับแกว่งขวดเบียร์ไปมา หลิงหยุนรู้ดีว่า ยังไงรองประธานคนนี้ก็ต้องยอมจ่ายให้เขา หลิงหยุนจึงทำท่าทีขึงขังโดยไม่รู้สึกผิดหรือตะขิดตะขวนใจแม้แต่น้อย เมื่อได้ยินคำพูดของหลิงหยุน ผู้ชายในกลุ่มทุกคนต่างก็กลัวตาย เมื่อไม่มีทางเลือก รองประธานจึงได้แค่ตอบว่า ได้ ได้ พวกเราจะจ่ายค่าทำขวัญให้ ในเวลานี้พวกเขาไม่มีทางเลือกอื่นจริงๆ ในใจของหลิงหยุนนั้นกำลังดีใจอย่างลิงโลด แต่แซงเห็นไปหาชางตงและก็พูดด้วยน้ำเสียงเข้มว่า นายพาพวกเขาลงไปเคลียร์ค่าอาหารด้านล่าง ชางตงอดคิดกับตัวเองไม่ได้ว่าหลิงหยุนแสดงได้เยี่ยมมาก นอกจากจะได้กระทืบจิ๊กโก๋พวกนั้นแล้วยังได้กินอาหารฟรี แถมได้เงินสดกลับอีก ในเมื่อพวกเขาเป็นฝ่ายรับประโยชน์จากความคิดดีๆนี้ของหลิงหยุน ชางตงจึงพยักหน้าให้หลิงหยุนโดยไม่ปริปากพูดอะไร ชายหนุ่มพวกนั้นต่างก็พากันรวบรวมเงินและเพียงไม่นาน พวกเขาก็ได้เงินครบ 1,000 หยวน รองประธานส่งเงินให้กับหลิงหยุนด้วยความรู้สึกเจ็บปวด หลิงหยุนเหลือบมองกู่ทังที่อยู่ด้านล่าง ก็จะเงยหน้าขึ้นและมองต่อไปข้างหน้า หลิงหยุนนับเงินก็จะใส่ลงไปในกระเป๋าพร้อมกับพยักหน้า และปล่อยถูกังไป ร่างอ้วนๆของหลิงหยุนย่อลง เขาลูบแผ่นหลังกู่ทังพร้อมกับพูดว่า เด็กน้อย ไม่ต้องรู้สึกผิด ที่วันนี้ยั่วโมโหใครไม่ได้ วันนี้นับว่าแกโชคดีเข้าใจไหม กู่ทังที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด เต็มไปด้วยความอาย เต็มไปด้วยความโกรธ เขาฝืนใจพยักหน้าและพยายามสงบสติอารมณ์ ที่หลิงหยุนพูดนั้นไม่ผิดนัก หากเรื่องเช่นนี้เกิดขึ้นที่โลกบ่มเพาะแล้วล่ะก็ ชายหนุ่มกลุ่มนี้นับว่าโชคดีอย่างมากที่ยังสามารถมีชีวิตรอดไปได้ หลังจากนั้นหลินหยุนก็ลุกขึ้นพร้อมกับมือจับไปที่ใบหูของตัวเอง เขายิ้มให้กับเกาเฉินเฉินและเพื่อนๆในกลุ่ม ต้องขอโทษคุณผู้หญิงทุกคนด้วย คุณอาจไม่พอใจนัก ที่ผมเรียกค่าตกใจให้กับพวกคุณเป็นเงินจำนวนน้อยนิด แต่ผมเป็นคนใจกว้างและยังจิตใจดี อีกอย่าง พวกเราควรเมตตากับผู้อื่นไม่ใช่เหรอครับ เกาเฉินเฉินถึงกับกอกตามองหลิงหยุน หนิงหลิงยู่อายจนหน้าแดงและแซงมองไปที่อื่น ในขณะที่ฉางหลิงกลับแอบยิ้มอย่างมีความสุข เอาล่ะ อาหารก็กินกันแล้ว เงินก็จ่ายแล้ว รีบกลับไปที่ห้องเอาของกันดีกว่า เราต้องรีบกลับไปที่โรงเรียน เราไม่ควรจะเข้าโรงเรียนสายนะ ขณะที่กูทังและพรรคพวกต่างก็จ้องมองหลิงหยุนและพรรคพวกโดยไม่ปริปากพูดอะไรแม้แต่คำเดียว พวกเขาจ้องมองราวกับเห็นสัตว์ประหลาด หลิงหยุนเดินกลางนำหน้าเพื่อนไปที่ห้อง หลังจากเก็บของเรียบร้อย ทุกคนก็เดินออกจากภัตตาคารวองซองไป ทันทีพวกเขาเดินออกจากภัตตาคาร ชางหลิงก็เดินโอบมือหลิงหยุนออกมา พร้อมกับพูดออกมาว่า นี่พ่อรูปหล่อ อาหารวันนี้ไม่นับนะ ในหัวใจของชางหลิงตอนนี้ สถานะของหลิงหยุนได้เปลี่ยนจากคนขี้ขลาดไร้ประโยชน์ มาเป็นชายหนุ่มที่ร่าเริงและหล่อเหลาภายในเวลาเพียงวันเดียว หลายสิ่งหลายอย่างกลับเปลี่ยนแปลงไปอย่างมากมาย เมื่อได้ยินคำพูดของชางหลิง หลิงหยุนถึงกับอึ้งไปครู่หนึ่ง เขาอ้าปากพร้อมกับพูดเสียงดัง อะไรนะ ไม่นับงั้นเหรอ หน้าไม่อาย ดูเธอสิ กินเข้าไปมากจนตัวยืดตรงไม่ได้แล้ว ยังจะบอกว่าไม่นับอีก ชางหลิงจับมือหลิงหยุนไว้แน่น พร้อมกับถูหน้าอกอูมๆของเธอไปที่แขนของหลิงหยุนแซงทำราวกับว่าเธอไม่รู้ตัว เธอเงยหน้าขึ้นมองหลิงหยุน พร้อมกับโต้ว่า เฮ้ วันนี้นายไม่ได้เป็นคนจ่ายเงินค่าอาหารจะนับได้ยังไงว่านายเลี้ยง หลิงหยุนไม่รู้จะตอบโต้ชางหลิงยังไงดี เพราะจิตใจของเขาถูกทำให้ไขว้เขวที่หน้าอกที่เย้ายวนของเธอ หลิงหยุนตอบกระอึกกระอัก ชางหลิง พูดแบบนี้มันไม่ถูกนะ ผมสามารถขอให้พวกนั้นจ่ายค่าทำขวัญให้ผม และผมค่อยนำเงินมาจ่ายค่าอาหารเองก็ได้ แต่ผมก็ขี้เกียจจะทำอะไรให้มันยุ่งยากแบบนั้น ฉันไม่สนใจเรื่องนั้น ถ้าฉันไม่ได้เป็นคนจองห้องที่ภัตตาคารอาหารนี่ นายก็คงไม่ได้กินอาหารฟรี แถมยังได้เงินกลับมาอีก1,000 นายควรขอบคุณฉันด้วยซ้ำไป ชางหลิงตอบ ในเมื่อหลิงหยุนนั้นทั้งหัวดื้อและไร้ยางอาย ชางหลิงจึงตัดสินใจที่ทำให้ตัวไร้ยางอายกว่า เธอจับแขนของหลิงหยุนไว้แน่น พร้อมกับโยกตัวไปมาไม่ยอมปล่อยไป และนั่นก็มีผลต่อความรู้สึกของหลิงหยุนเล็กน้อย อายุแค่17 ปียังใหญ่ถึงขนาดนี้ หลิงหยุนไม่สามารถต้านทานได้อีกต่อไป เขาเหลือบมองหน้าอกของเกาเฉินเฉินพร้อมกับคิดว่า แต่นั่นใหญ่กว่าอีก เมื่อรู้สึกว่าสายตาลามกของหลิงหยุนจับจ้องอยู่ เกาเฉินเฉินสะบัดตัวเล็กน้อย พร้อมกับคำรามอย่างหงุดหงิด เธอก็ไม่รู้ว่าเธอรู้สึกหงุดหงิดกับสายตาลามกของหลิงหยุน หรือว่าท่าทางสนิทสนมระหว่างชางหลิงกับหลิงหยุนกันแน่ หลิงหยุน ฉันรู้ว่านายวิ่งหนักขนาดนั้น เพราะต้องการลดน้ำหนักใช่ไหม ฉันสัญญาเลยนะ ถ้านายผอมลงเมื่อไหร่ ฉันจะยอมเป็นแฟนกับนาย ฉันรู้สึกปลอดภัยยังไงก็ไม่รู้เวลาที่มีนายอยู่ด้วย ชางหลิงพึมพำกับตัวเองราวกับคนบ้า คนอื่นๆอีก5คนต่างก็ได้ยินคำพูดของชางหลิง และทุกคนต่างก็พากันขนลุกซู่ไปหมด ชางหลิงคนนี้ดูท่าจะกล้าเกินไปและตรงเกินไป แม้แต่หลิงหยุนเองก็ยังไม่สามารถทนเธอได้ เขารีบดึงแขนออกจากการเกาะกลุ่มของชางหลิง กระแอมเบาๆพร้อมกับพูดว่า เอาไว้เราค่อยคุยเรื่องนี้กันวันหลัง หลิงหยุนถึงกับต้องยอมแพ้อย่างราบคาบ ชางหลิงส่งสายตาแวววาให้หลิงหยุนก่อนจะถามขึ้น ถ้างั้นแสดงว่านายเป็นหนี้ฉันอยู่หนึ่งมื้อนะ ได้ ได้ฉันเป็นหนี้เธอ หลิงหยุนถึงกับเหงื่อตก แต่ก็รับปากเธอไปอย่างอึดอัด เพื่อให้เธอรีบๆไปสักที หลิงหยุนไม่มีทางเลือก เพราะน้องสาวของเขาหลิงหลิงยู่กำลังจ้องอยู่ และเธอก็พยายามกั้นหัวเราะอย่างหนัก พวกเขาใช้เวลาไม่นานก็มาถึงถนนจื้อฟูที่ผู้คนเดินกันอย่างพลุกพล่าน ตอนนี้พระอาทิตย์ก็ใกล้จะตกดินแล้ว และมีโคมไฟจีนแขวนอยู่รอบๆทำให้พวกเขาราวกับอยู่ในภาพวาดที่แสนงดงาม หลิงหยุนหยุดเดินเหลียวซ้ายทีขวาที เขามองเพื่อนๆที่กำลังยืนรอข้ามถนน พร้อมกับพูดขึ้นว่า พวกนายล่วงหน้ากันไปก่อนได้เลย ฉันมีอะไรบางอย่างต้องไปทำ แล้วฉันจะตามไปทีหลังนะ ทุกคนหันกลับมองหลิงหยุนพร้อมกัน แต่ก็มีสีหน้าแตกต่างกัน ต่างคนต่างก็คิดอะไรในหัว ชัยฮันหลิงลังเลก่อนจะตอบไปว่า หลิงหยุน อีก15 นาทีการเรียนรอบดึกจะเริ่มขึ้นแล้วนะ ถังเมิ่งย้ายไปยืนอยู่ข้างหลิงหยุน เขารู้ว่าตราบใดที่เขาอยู่กับหลิงหยุน เขาจะไม่มีวันเป็นผู้แพ้ เรื่องการโดดเรียนเป็นเรื่องปกติของถังเมิ่ง ความจริงเขาภาคภูมิใจเรื่องนี้มาก สายตาของเกาเฉินเฉินเต็มไปด้วยความผิดหวังและความอาย เธอโมโหจนแทบจะควบคุมตัวเองไม่ได้ให้ระเบิดความโกรธออกมา แต่เพราะมีผู้คนอยู่จำนวนมาก เธอจึงพยายามรักษาระดับอารมณ์ของเธอให้ดีที่สุด พี่คะ ไม่รู้ว่าหลิงหยุนจะโดดเรียน หลิงหลิงยู่จึงรู้สึกกังวล เธอกระทืบเท้าและทำหน้าปุ้ยอย่างไม่พอใจ เพิ่มกับมองหลินหยุนด้วยสายตาเศร้าสร้อย ใบหน้าของเธอดูคล้ายคนกำลังร้องไห้ ไม่เห็นหลิงหยุนกำลังทำท่าทีโดดเรียน ชางตงพยายามช่วยพูด หลิงหยุน จากศักยภาพของนายในวันนี้ ถ้านายตั้งใจเรียนอย่างจริงจังภายใน2 เดือนนี้ การสอบเข้ามหาวิทยาลัยเป็นเรื่องนายที่น่าจะทำได้ พวกเราเรียนสายศิลป์ วิชาส่วนใหญ่ก็มีแต่วิชาที่ต้องท่องจำทั้งนั้น เมื่อสังเกตเห็นว่าทุกคนต่างก็กำลังเข้าข้างหลิงยู่ หรือจะกลับไปโรงเรียนก่อนดี และค่อยแอบออกมาซื้อของที่หลัง หลิงหยุนเกาศีรษะพร้อมกับพูดขึ้นอย่างเชิงว่า หลิงยู่ พรุ่งนี้เราต้องกลับบ้าน พี่เลยอยากไปหาซื้อของให้แม่หน่อย หลิงหยุนเพียงแค่ต้องการหยั่งเชิงให้น้องสาวเขาดูก่อน ทันทีที่เห็นหลิงหลิงยู่มีท่าทีผ่อนคลาย หลิงหยุนจึงค่อยคลายกังวล เขายิ้มให้กับเธอพร้อมพูดว่า น้องพี่ พี่สัญญาว่าตั้งแต่อาทิตย์หน้าเป็นต้นไป พี่จะไม่โดดเรียนอีก แบบนี้โอเคไหม เมื่อหลิงหลิงยู่ได้ยินว่าหลิงหยุนต้องการซื้อของให้แม่ เธอก็ใจอ่อนยวบลงทันที เธอไว้ใจและเชื่อใจพี่ชายของเธอ ในเมื่อภายใน2 เดือนนี้ เขาจะตั้งใจเรียนให้หนัก หรือแม้แต่เขาจะไม่ได้ตั้งใจเรียนที่โรงเรียนแล้ว เธอก็จะเป็นคนสอนพี่ชายของเธอเอง ให้เขาสามารถสอบเข้ามหาวิทยาลัยให้จงได้ แต่ในเมื่อเธอไม่สามารถทำอะไรได้ในเวลานี้ เธอจึงไม่ตัดสินใจที่จะปล่อยพี่ชายของเธอไป ในเวลานี้พี่ชายของเธอไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว หากเทียบกับเมื่อก่อนเขาดีขึ้นมากกว่าเดิมแล้ว แล้วเธอยังต้องการเรียกร้องอะไรจากเขามากกว่านี้อีกงั้นเหรอ ถ้างั้นพี่ต้องรับปากฉันก่อน พี่จะกลับโรงเรียนทันซื้อของเสร็จ หลิงหลิงยู่ตั้งเงื่อนไข อย่ากังวลไปเลย ถ้าพี่บอกว่าพี่จะเข้ามหาวิทยาลัย พี่ก็หมายความตามนั้น พี่รักษาคำพูดกับเธอเสมอ เมื่อสัมผัสได้ถึงความห่วงใยที่หลิงหลิงยู่มีให้เขา หลิงหยุนก็อดภูมิใจไม่ได้ เขาจึงตอบน้องสาวไปอย่างรักใคร่ พี่รักษาคำพูดกับเธอเสมอ เกาเฉินเฉินเน้นย้ำคำพูดนั้นในใจ ดวงตาของเธอมีประกายสว่างวาบ เมื่อนึกถึงว่าครั้งหนึ่ง เกาเทียนหลงก็เคยพูดแบบนี้กับเธอ พวกผู้ชายล้วนแต่หน้ามีอาย ไม่ต่างกับเกาเทียนหลง ไม่รู้ด้วยเหตุผลอะไร หัวใจที่ปิดตายของผู้หญิงที่สวยสง่างามและร่ำรวยอย่างเกาเฉินเฉินกลับค่อยๆเปิดออกทีละน้อย เมื่อไฟจราจรเป็นสีเขียว พวกเขาทั้งห้าคนต่างก็เดินข้ามถนนและเดินตรงไปยังโรงเรียน ลิงหยุนมองถังเหมิงพร้อมกับพูดว่านายมายืนทำอะไรตรงนี้ ถังเมิ่งส่ายหน้าพร้อมพูดอย่างภาคภูมิใจ นี่เจ้าอ้วน ฉันรู้จักร้านแถวโรงเรียนเป็นอย่างดี นายอยากได้อะไรล่ะ ฉันจะพานายไปเอง อีกอย่าง แถวนี้ก็ถิ่นฉันด้วย ฉันจะได้ช่วยนายต่อรองราคาไง ด้วยความกลัวว่าหลิงหยุนจะไม่ให้เขาตามไปด้วยเผด็จการอย่างถังเมิ่งจึงรีบไล่คุณสมบัติของตัวเองอย่างยืดยาว เอาละเอาละ ฉันต้องการไปซื้อกระสอบทรายที่ฉันแบกเมื่อเช้านี้ ฉันจะไปซื้อได้ที่ไหน หลิงหยุนถาม ถังเมิ่งที่เพิ่งประสบความสำเร็จในการโปรโมทคุณสมบัติของตัวเอง รีบพูดขึ้นด้วยอย่างอารมณ์ดี นี่นายถามอะไรกัน ก็ต้องไปหาซื้อที่ร้านขายอุปกรณ์กีฬานะสิ ที่หน้าโรงเรียนมีร้านใหญ่ร้านหนึ่ง ฉันจะพานายไปเอง หลังจากพูดจบถังเมิ่งและหลิงหยุนก็รีบข้ามถนนและตรงไป หลิงหยุนกำลังเรียงลำดับรายการสิ่งของที่เขาจำเป็นต้องซื้ออยู่ในใจ เขาอยากซื้อโทรศัพท์ให้หลิงหลิงยู่ แล้วค่อยไปร้านกีฬาและซื้อรองเท้าและก็ชุดกีฬา สุดท้ายค่อยไปซื้อกระสอบทรายและอุปกรณ์กีฬาอื่นๆ เมื่อได้ยินว่าหลิงหยุนจะไปซื้อมือถือให้หลิงหลิงยู่ก่อน สีหน้าของถังเมิ่งกลับดูตื่นเต้นเป็นอย่างมาก ดังนั้น แทนที่จะหยุดอยู่ที่ร้านอุปกรณ์กีฬา เขากลับลากแขนหลิงหยุนไปอีกทาง ดูจากสีหน้าตื่นเต้นของนายแล้ว นายอย่าบอกนะว่านายชอบน้องสาวของฉันจริงๆ หลิงหยุนถาม และก็จ้องมองถังเมิ่งอย่างจริงจัง หากถังเมิ่งพูดอะไรผิดไป หลิงหยุนคงต้องทุบเขาแน่ ถังเมิ่งเกาศีรษะก่อนจะตอบ ลูกพี่ครับ ต่อให้ฉันอยากจะเป็นน้องเขยนายมากแค่ไหน น้องสาวของนายก็ไม่มีวันมองฉันอยู่แล้ว การชอบใครสักคนเป็นเรื่องผิดด้วยเหรอ หลิงหยุนเงยหน้ามองฟ้าครุ่นคิดอะไรอยู่ครู่หนึ่งก่อนพยักหน้า แต่กลับไม่พูดอะไร ถังเมิ่งพูดถูก การชอบใครสักคนไม่ใช่เรื่องผิด ในเมื่อนายชอบหลิงยู่มากขนาดนี้ นายอยากจะจ่ายค่าโทรศัพท์ให้เธอไหมล่ะ ถังเมิ่งแทบสะดุดล้มเมื่อได้ยินคำพูดของหลิงหยุน เขาลืมนึกไปว่าหลิงหยุนนั้น เมื่อพูดถึงเรื่องเงิน เขาจะปากกล้าและไร้ยางอายอย่างที่สุด ถังเมิ่งจึงตอบไปว่า ฉันก็อยากนะ แต่ถ้าหลิงหยุนรู้ก็คงไม่ยอมรับนะสิ หลิงหยุนหัวเราะพร้อมกับตอบว่า ก็ถ้าเราสองคนไม่พูด เมื่อถังเมิ่งรู้ตัวว่าเขาแพ้แล้ว เขาถึงกับยกมือสองมือขึ้นพร้อมกับพูดว่า ฉันไม่ซื้อเด็ดขาด ถ้าหลิงยู่รู้เข้าเธอต้องโกรธฉันแน่ ฉันไม่อยากให้เธอโกรธ ถ้างั้นก็ซื้อให้ฉันสิ ฉันไม่โกรธหรอก ถังเมิ่งถึงกับพูดไม่ออก ก็จบไปแล้วนะครับกับตอนนี้